มีเส้นกั้นบางๆระหว่างคุณไสยและอภินิหารใดๆกับประวัติศาสตร์ ในการที่จะศึกษาผู้ที่ล่วงลับบ้างเรียกผีบ้างเรียกผู้วายชน และคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าผีนั้นอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน ตั้งแต่สูงสุดในการเคารพจนถึงต่ำสุดในการใช้เพื่อเล่นงานคนเป็น เรื่องผีก็จริงบ้างไม่จริงบ้างบ้างตาเห็น บ้างเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นผ่านเล่าต่อจนเกิดการเล่าขานเป็นตำนานอย่างเจ้าแม่ตา ฮ่าฮ่า ทว่า ประวัติศาสตร์นั้นพยายามจะศึกษาหลักฐานและร่องรอยของผู้ที่เคยอยู่แม้จะ10 ปีหรือ100 ปี เพื่อให้รู้ความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของคนในอดีตศึกษาเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกในอนาคต แต่ใครจะรู้ล่ะ หลายคนเตือนว่าบางทีประวัติศาสตร์กลับเป็นของอันตรายเสียยิ่งกว่าคุณไสยมนต์ดำ บางเรื่องแค่เพียงต้องการจะศึกษา เพื่อที่จะนำพาปัจจุบันการสู่อนาคตที่สดใส แต่เงาแห่งอดีตนั้นเป็นดั่งโซ่ตรวนที่รัดไว้ไม่ให้รั้งไปข้างหน้า หรือแม้แต่แย่สุดคือเงาแห่งอดีตจะปกคลุมจนคุณหายไปราวกับไม่เคยอยู่ หรือแม้แต่เรื่องชวนประหลาดใจดังที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนกล่าว ว่าบางที่อดีตหรือวังวนของผู้ที่ตายไปแล้วก็ยังคงเคลื่อนที่ขนานไปกับเรา เหมือนมิติต่างๆที่ทับซ้อนในจักรวาลอันกว้างใหญ่และแน่ละ อาจจะไม่มีปลาอานนท์คอยรองรับแบบที่ไตรภูมิเคยบอกไว้ก็ได้ แต่เชื่อเถอะ ทุกคำเตือนพูดเหมือนกันว่า อย่ายุ่งย่ามกับอดีตจนเกินไปเพราะมันจะไม่เหลือพื้นที่ให้กับปัจจุบันเลย เรื่องเมื่อผมเข้ามาเจอกฎประหลาดโดยไม่รู้ตัว วันนี้ก็คงเป็นอีกวัน วันอันยาวไกลและดูแล้วไม่มีที่ท่าว่าจะจบลงอย่างราบรื่นแบบที่ไป นั่งพักริมน้ำเพื่อรอดูพระอาทิตย์ตกดิน เพราะแน่ละในเมืองหมอกหนานี่ลำพังแค่อากาศบริสุทธิ์จะหายใจอย่างยาก ราวกับว่าเกิดมาแล้วไม่สามารถเลือกได้ว่าจะมีชีวิตโดยมีอากาศดีๆให้หายใจและในวันนี้วันที่มีฝนปรอยๆในฤดูร้อนดูประหลาดแต่ก็คงชาชินไปแล้ว กับมลพิษ ที่ยังคงหมุนเวียนราวกับเป็นองค์ประกอบหนึ่งของลมหายใจโดยเฉพาะเจ้ารถเมล์นี้ ที่ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่สิบรุ่นมันก็ยังอยู่ ยังคงทำหน้าที่เพื่อรับส่งผู้โดยสารไปยังปลายทางต่างๆที่มันจดจำมาตลอดเกือบจะ40 ปี และตอนนี้มันกำลังมุ่งสู่ หอจดหมายเหตุ รถเมล์ชนิดที่ร้อนราวกับไม่มีหลังคาใดๆ คอยปกคลุมผู้คนไม่เบียดเสียดเท่าไหร่ เพราะในตอนนี้เป็นเวลาสาย แต่ฝนที่ตกปรอยๆข้างนอกนั่น ก็ทำให้ทุกอย่างดูแย่ลง เพราะอากาศขมุกขมัวชวนให้รู้สึกอึดอัด อีกทั้งไอความเย็นที่อบอวลจากเหล่าต้นไม้ใหญ่ริมทาง และยิ่งกลับทำให้รู้สึกชวนขนลุกแปลกๆ เพราะข้างนอกตอนนี้ถึงจะมีฝนตกปรอยๆ แต่ก็กลับมืดราวกับยามโพล้เพล้เงามืดปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ แม้แต่เงาในใบหน้าของผู้โดยสารรอบกายที่ก็ชวนขนลุกและแปลกเช่นกัน อย่างลุงคนนั้นสวมใส่ชุดสูทสีเขียวเข้มและกางเกงสักหลาด พร้อมด้วยแฟ้มหนาชิ้นโตดูแล้วเหมือนนักธุรกิจที่ธุรกิจกำลังเติบโตและไปได้ดีแต่เรื่องตนร้ายก็เกิดขึ้นกับมนุษย์เสมอ เมื่อวันที่บนแฟ้มนั่นเป็นวันนี้แต่ปีนั้นย้อนไป10 ปีก่อน ดูแล้วเขาคงใช้ชีวิตอยู่ในช่วงที่ประเทศยังไม่เจอกับพิษเศรษฐกิจจนทำให้หลายธุรกิจล้มละลายก็ได้ละมั้ง ใครจะรู้ล่ะ คนเรามีวิธีปกป้องความรู้สึกที่ถล่มทลายแตกต่างกัน วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีของเขาก็ได้ หรือน้องผู้หญิงคนนั้น ในมือของเธอถือวรรณกรรมปกสวยเล่มบาง จำได้ลางๆออกใหม่ไปเมื่อหลายปีก่อนแต่เรื่องประหลาดก็กลับเกิดขึ้นอีก เมื่อสาวเจ้ายกโทรศัพท์ขึ้นคุยกับคนในปลายสายว่าเธอเพิ่งได้มาใหม่ จะรีบนำไปอวดให้ดูความแปลกก็คือหนังสือเล่มนั้นกลับดูเหมือนหนังสือที่ตกน้ำจนเปียก และแห้งจนเกิดเป็นรอย น่าแปลกว่าทำไมเธอกลับพูดว่ามันใหม่เสียอย่างนั้น คิดแล้วก็คงสอดรู้เรื่องคนอื่นมากเกินไป ทำไงได้ละวันนี้รถเมล์เจ้ากรรมมันช้าชะมัดถนนสามเสาเรเวศนี่มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเสียหน่อย แต่ยังไม่ทันจะคิดอะไรได้ต่อไปจู่ๆก็มีหมอกหนาปกคลุมรถเมล์คันนี้แต่โชคดีว่าเพียงชั่วครู่ยามเท่านั้น และเมื่อหมอกพลันสลายจุดหมายที่ต้องการลงก็ปรากฏขึ้น จุดมุ่งหมายที่ต้องการจะมายังที่นี่มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือการทำหน้าที่ของนักเรียนประวัติศาสตร์ จะสืบเสาะหาอดีตได้ก็ต้องมาหาอดีต และพวกเราเรียกสิ่งนั้นว่าหลักฐานชั้นต้น มันเป็นได้หลากหลายอย่างไม่ว่าจะจดหมายเอกสาร สิ่งของ หรืออะไรก็ตามแต่ที่สามารถสืบเสาะย้อนรอยไปได้ถึงบุคคลนั้นๆ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ต้องมาถึงที่นี่ที่ที่รวบรวมเอาร้อยพันความทรงจำของบุคคลสำคัญคนต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลามารวบรวมไว้ อ้อ ความประหลาดชวนน่าขนลุกอีกอย่างคือ ความทรงจำที่การจะสืบเสาะหาเพื่อนำไปศึกษาในวันนี้นั้นเป็นเรื่องของคุณอานนท์ อดีตปัญญาชนนักประวัติศาสตร์และนักเขียนเมื่อเกือบ 60 ปีก่อน ผู้ล่วงลับตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆ แต่ชีวประวัติของคุณอานนท์กลับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเป็นหนุ่มใหม่ไฟแรงที่ต้องการจะเขียนงานเพื่อยุดคุยบางอย่างในอดีต จนเกือบจะเปิดโปงบางเรื่องที่อาจจะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ได้แต่แล้วเขาก็เป็นอีกคน อีกคนที่ทั้งกองงานและลมหายใจสูญหายไปในกอง เพลิง หอจดหมายเหตุนี้เคยเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นวังเก่าของเจ้านายผู้หนึ่ง ผู้ที่ประกาศกล้าแช่งคำสาปเอาไว้แก่ผู้ใดก็ตามแก่ผู้ที่ทรยศต่อตัวเขา ดูเหมือนคำสาปนั้นจะได้ผลแต่เวลาก็ลบล้างคำสาปนั้นไปคุณอานนท์ คงได้เบาะแสบางอย่างจากที่นี่ เขาเลยมายุดคุยเอกสารบางหน้าเพื่อสืบหาข้อเท็จจริง แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เพราะเกิดไฟไหม้ลุกลามจนแม้แต่เขาเองก็หนีไม่ทันและสูญสิ้นทุกอย่างที่นี่ ใช่มันคือวันนี้แหละ เมื่อย่ำเท้าก้าวแรกเข้ามายังที่นี่พลันกลิ่นอบอวลของฝุ่น และเครื่องปรับอากาศก็โชยเข้าจมูก แต่กลับมีกลิ่นไม่จางๆโชยเข้ามา อาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าความเปลี่ยวเหงาเป็นของคู่กับผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์ เพราะคุณต้องนั่งอ่านเอกสารต่างๆ คนเดียวท่ามกลางห้องอันเวิ้งว้างและเงียบเชียบนี่ และในตอนนี้ตรงหน้าคือ หนังสือ และเอกสารทั้งหมดที่เคยมีประวัติว่าคุณอานนท์เคยศึกษา แน่ละว่ามันเยอะมาก เพราะเขายุดคุยเก่งขนาดนั้น ทั้งหมดล้วนแต่เป็นหลักฐานที่ดีแต่การจะเลือกอ่านนั้นค่อนข้างยาก แต่กลับมีเล่มหนึ่งสะดุดตา เป็นหนังสือของคุณอานนท์เองแน่นอนว่า มันชวนหลงไหลจนอยากเปิดอ่านข้างใน จนพบเข้ากับกระดาษสีจางพร้อมด้วยลายมือของเขาเองเขียนไว้อย่างเต็มแผ่น เสียดายที่มันไม่ใช่ข้อความตลกๆอย่าง ยิ้มก่อนอ่านตะหวานก่อนเปิดสุขสันต์วันปีใหม่ หรือสูตรข้าวมันไก่ แต่กลับเป็นข้อความที่ชวนกลืนน้ำลายอีกใหญ่ เหงื่อแตกพลักเพราะแทบไม่เชื่อว่าข้อความที่กำลังอ่านนี้จะเป็นเรื่องจริง ถึงใครก็ตามที่พบสิ่งนี้โปรดอ่านให้ไว และลืมทุกเหตุผลที่เธอเคยมีทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อมันใช้ไม่ได้กับที่นี้ นออาจจะโดนคำสาปนั่นเข้าให้ก็ได้ แต่หากสิ่งนี้ช่วยเหลือเธอได้ก็ขอให้ช่วยตั้งใจอ่าน 1. ถ้าเธอไม่เชื่อเรื่องผีฉันขอให้เธอเชื่อและอย่าให้ถูกผีหลอก 2. ที่นี่มีผีและมีเยอะเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ ฉันคิดว่าคงจะเป็นคุณไสยแลแมนดำของขอมกระมังอะไรก็ตามที่ชั่วร้าย และไม่ใช่ในทางพุทธคุณ เพราะฉันเผอิญรู้มาว่าเจ้านายผู้เป็นเจ้าของวังนี่เล่นของต่ำๆพวกนี้ และคุณไสยนั่นก็คงจะเข้าตัวและอาจจะยังอยู่ที่นี่ 3. โปรดหันมองบรรณารักษ์ของห้องนี้ มองให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้ใส่เสื้อคลุมสีน้ำเงิน เพราะถ้าเธอใส่แล้วก็คงไม่ใช่เรื่องดี มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเป็นบรรณารักษ์ที่ห้องนี้ และเธอเสียชีวิตจากควันปริศนาภายในห้องนี้อย่างโดดเดี่ยว อาจจะเป็นไอจากท่อทำความเย็นเพื่อคงอุณหภูมิในห้องน่าเศร้า ที่เธอเองก็คงไม่รู้ตัวว่าสูดดมควันนั่นจนเสียชีวิตไป เธอคงรักอาชีพนี้มาก เพราะยังมีคนเห็นเธอมาประจำการเป็นบรรณารักษ์อยู่ตลอด แต่แววตาเธอไม่มีสีดำเหมือนมนุษย์เสียแล้ว 4. ถ้ามีไฟกระพริบติดติดดับดับ 3 ครั้ง ขอให้หลับตาอย่างไวที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลืมตาโดยเด็ดขาด เธอคงไม่อยากจะเห็นอะไรก็ตามที่เธอกลัว 5. หลังจากไฟกลับมาเป็นปกติเช่นเดิม จะมีลุงยามมาตรวจตราให้เธอทำเป็นปกติที่สุด อย่าไหวติ่ง เพราะเธอคงไม่อยากจะให้เขาจับได้ใช่ไหม เพราะในตอนนี้เธอไม่รู้หรอกว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้เป็นโลกของ คนเป็นหรือคนตาย 6. บรรณารักษ์หญิงอีกคนจะเข้ามาเรียก และร้องตะโกนให้เธอลงออกไป แต่เธอไม่ควรจะเชื่อเขาเพราะเธอแน่ใจ หรือว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่วิญญาณของบรรณารักษ์อีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่าสลดนั่น 7. หวังว่าเธอจะไม่โชคร้ายมาก พอที่จะเจอกับเจ้าคุณท่านเป็นเจ้าของวังสถานที่แห่งนี้แหละ น่ากลัวว่าท่านอาจจะไม่ปรากฏกาย ในสภาพที่ดีพอเขาอาจจะทักทายเธอโดยการยิ้มจนปากฉีก หากเธอกลัวให้ก้มหน้าลงต่ำและหากเขายังไม่หยุด ให้พูดสวนกลับไปว่าบนโลกล่านี้มีเพียงแต่น้องชายท่านเท่านั้นที่คิดทรยศ เมื่อพูดจบเขาจะอันตรธานหายไปแน่นอนเชื่อฉัน 8. ถ้าเธอได้กลิ่นธูปและกลิ่นน้ำอบ โปรดรู้ไว้ว่าหายนะมาเยือนเธอแล้ว เธออาจจะเจอขบวนแห่ของเจ้าคุณชุดใหญ่ ท่านจะต้องโกรธเป็นแน่และไม่ใช่เรื่องที่ดีถ้าเธอยังอยู่ตรงนี้ ขอให้ไปหลบยังห้องพระใกล้ๆโซนหนังสือเก่า ปิดประตูล็อกอย่างแน่นหนาอย่างย่างกรายออกมา 9. โปรดกลับไปอ่านข้อ1ใหม่ อ้าว เหมือนพวกข้อความลูกโซ่ตอนเด็กๆเลย แปลกดีที่มีข้อความอะไรแบบนี้ ชวนยนหัวลุกเหมือนกัน แต่ไอเย็นแปลกประหลาดนี่ก็โชยรอบตัวพร้อมข้างนอกนั่นที่ฝนตก และมีเสียงเหมือนฟ้าผ่าไกลๆและอีกแล้ว เรื่องแปลกประหลาดของวันนี้ยังไม่จบ มีกลิ่นธูปและน้ำอบจางๆลอยเข้ามา เมื่อถึงยามอันตรายสมองจะคอยทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีชีวิตรอด ทันใดนั้นเองร่างกายก็พาตัวมันเองไปอยู่ในห้องพระตามที่ข้อความนั้นระบุเสียแล้ว เมื่อล็อกเสร็จ สิ่งที่แทบทำให้ไม่เชื่อสายตาก็เกิดขึ้น มีบรรณารักษ์หญิงในชุดเสื้อคลุมสีน้ำเงินมาตามเก็บสมุดและหนังสือที่ลืมไว้ เธอหันมาพร้อมดวงตาที่ว่างเปล่า เธอทำหน้าเศร้าและมองตรงมา ก่อนที่จะเดินกลับไปราวกับเป็นปกติ และทันใดนั้นเองก็เกิดมีไฟกระพริบ3 ครั้ง และเมื่อไฟกลับมามีคุณลุงยามหน้าตาดุๆคนหนึ่ง พยายามตามหาใครสักคนในห้องนี้ได้ยินเสียงเขาพูดว่า ขอให้เจอที่เธอ และไม่นานมีพี่ผู้หญิงบรรณารักษ์อีกคนตรงเข้ามาด้วยหน้าตาตื่นตระหนก และพยายามโบกเวกโวยวายว่าไม่ว่าใครก็ตาม ที่ยังอยู่ในห้องนี้ได้โปรดรีบออกไป อย่าเชื่ออะไรก็ตามที่เคยอ่านมันไม่จริง ให้รีบออกมาก่อนที่จะหาไม่เจอ แน่นอนว่าการยังอยู่ในห้องนี้อาจจะปลอดภัยมากกว่าตอนนั้นทุกอย่างดูมาและชวนสับสน แม้ทุกอย่างจะดูเป็นไปตามในกระดาษนั่นแต่ฝั่งไหนดีที่ควรจะเลือกเชื่อ แต่ว่านะ ตามจริงกลิ่นรูปและน้ำอบต้องมาเป็นอย่างหลังสิ ไงได้กลิ่นนี้ตั้งแต่แรกจนทำให้เข้ามาในห้องนี้ ทว่ายังไม่ทันจะคิดอะไรต่อ กระดาษแผ่นหนึ่งก็ถูกเสียบเข้ามาผ่านช่องอากาศข้างล่าง เสียใจด้วยที่เธอเลือกจะเชื่อกระดาษแผ่นนั้น มากกว่าคนที่พยายามจะตามหาเธอ เหมือนกับอานนท์ที่โดนฉันหลอกให้มันจุดเทียนจนเผาทุกอย่างไม่เหลือแม้แต่ตัวมันเอง และยินดีด้วยเธอจะติดอยู่ในห้องนี้ตลอดกาลตอนนี้เธออีกคนคงฟุบหลับอยู่ในสักที่ราวกับนิทราไปแต่ตอนนี้ วิญญาณของเธอจะคงอยู่ที่นี่กับฉัน ฉันบอกแล้วไง อย่าให้ถูกผีหลอกสิ